สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้จะจะมา รีวิวนะคะมาม่าค่ะมาม่าที่เขาบอกว่าเผ็ดเผ็ดที่สุดใน แปด โลกเลยก็ว่าได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะ วันนี้จะมาบอกว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า อันนี้นะคะ นี่นะคะ Ghost Pepper นี่เขาบอกว่าเป็นมาม่าเขาเขียนไว้เลยนะนะคะว่าเป็นมาม่านะคะที่มีความเผ็ดระดับล้าน จริงๆเขาบอกว่ามีแบบความเผ็ดระดับล้านเลยนะเขาบอกว่าเซเว่นอ่ะมันก็มีแต่มีบางสาขาเท่านั้นแต่จังหวัดดิฉันอาจจะเข้าไม่ถึงนะคะลองนะพร้อมแล้วนะเตรียมเทน้ำอะไรไว้ให้ด้วยนะคะโอเคค่ะ วันน้ำเป่าเป่าเป่านิดนึงร้อนอยู่ คือ รสชาติมันจะออกหวานๆนิดนึงนะแต่ว่า มันไม่ได้หวานเวอร์มันไม่ได้หวานมากมันมันได้ อืม ได้อ่ะ อืม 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 อ่ะ อืม อืม คือ อ่ะ มันเผ็ด ร้อนแสบหรอคือ แนะนำใครที่ไม่กินใครที่ไม่กินเผ็ด ไม่ควรกินอ่ะ ใครที่แบบ กินเผ็ดไม่ได้นะคะ ไม่ควรลอง ไม่ควรลองอย่างยิ่ง ไม่ควรลองอย่างยิ่ง อ๋อ อ๋อ นะคะแบบ เส้นมันได้อ่ะเส้นมันอร่อยมากมันหยุดไม่ได้แต่ว่าต้องหยุดแล้วอ่ะ มันไม่ไหวแล้วมันต้องพักแล้วอ่ะ <sighs> สุดยอด